เห็นอยู่ในกรอบสวยงามน่าบูชาเป็นที่สุดที่ เก้าอี้ที่จัดเตรียมรับรองที่เรานั้นเชื่อโดยทั่วไปว่า
ยกทุกท่านไปรับประทานอาหารที่โรงทาน วี ไอ พี คนนะครับทั้งนี้จะขอบพระคุณขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรมที่ดิน นำโดยนายชยาวุฒิจันทร พร้อมกันยอมอนุญาต ให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง และมีคำที่พระอาจารย์ผู้รู้ นาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด ก่อปะระด้วย
นี้ ข้าพเจ้านั้นสมควรแก่ท่านพระครูยศโชติโชติสุนทร ปัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเชิญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต ตุสังอุปนังยะติสังฆสะปตะพลังสัง
และขอเรียนเชิญ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกสิบสองท่านหลวงพระรามแด่ ท่านพระครูปริยัติโพธิสุนทร เจ้าวัดวัดอุดมธานีพระอารามหลวงขอ
เรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโส
สัพพิติโย วิ
มาจลามาเยนะอิน นังอริเยสุจุปุเตสุตาติสเวปัสสันนมนา
ชีวตุ อติเรกวัสสะสตังชีวตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุ โค ชโยนิจจัง ปรเมนทะมหาราชวรสะ
ตอนนั้นก็อยู่ที่นี่
สองโรงเรียน
เป็นโรงเรียนเอกชนใช่ไหม
สาม สี่โรงเรียนโพธิวัฒน์วิทยา
เอกชนเหมือนกันใช่ไหม
ขอเรียนเชิญครับหลวงขอเรียนเชิญครับ ไปฉันพระทานเพล แล้วก็ประดาท่านสาธุชนก็รับประทาน
ขอบคุณครับ โอเคเอาสุภาพสตรี
ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่ง